สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปประเมินพัฒนาการด้านร่างกายกันนะคะ ไปดูกันว่าร่างกายของเด็กๆแข็งแรงหรือเปล่า ไปประเมินพร้อมกันเลยค่ะ เชิญค่ะ การประเมินพัฒนาการนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ 4-5 ปี ระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่ 2 การประเมินพัฒนาการจะอิงตามหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช 2560
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูส้มจะพาเด็กๆมาทดสอบสมรรถภาพทางกายนะคะ ว่าเวลาเด็กๆอยู่บ้าน เด็กๆมีร่างกายที่แข็งแรงหรือเปล่าเราไปทำพร้อมๆกันนะคะไปค่ะ
ท่าที่ 1 เดินต่อเท้าไปข้างหน้าเป็นเส้นตรงโดยไม่ต้องกางแขน ท่าเตรียมให้เด็กๆยืนตัวตรง เอามือแนบลำตัว ไม่กางแขน เดินเป็นเส้นตรง ไม่ให้เสียการทรงตัวค่ะ เริ่มทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ ท่าที่ 2 กระโดดขาเดียวโดยไม่เสียการทรงตัว ท่าเตรียมให้เด็กๆยกขาหนึ่งข้างขึ้นนะคะ แล้วกระโดดไปข้างหน้าโดยไม่ให้เสียการทรงตัว ท่าที่ 3 วิ่งหลบสิ่งกีดขวางได้ สิ่งของที่ใช้ในการทดลองได้แก่สิ่งของที่มีอยู่ในบ้านหาง่ายทั่วไป เช่น ตะกร้า ตะแกรง หรือตุ๊กตาของเด็กๆ ให้เด็กๆวางสิ่งกีดขวาง 4 อย่างเป็นเส้นตรง และวิ่งเพื่อหลบสิ่งกีดขวางนั้น ท่าที่ 4 รับลูกบอลได้ด้วยมือทั้งสองข้าง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองได้แก่ ลูกบอล ให้ผู้ปกครองและเด็กยืนตรงข้ามกัน โยนบอลโดยใช้มือทั้งสองข้างส่งกันไปโดยไม่ให้บอลตกลงพื้น 5. ใช้กรรไกรตัดกระดาษตามแนวเส้นตรงได้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองได้แก่ กระดาษ กรรไกร
อุปกรณ์ในการทดลองนะคะ มีกระดาษแล้วก็กรรไกรให้เด็กๆตัดกระดาษเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ เป็นเส้นตรง แบบนี้ นี่ทำแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้เรียบร้อยค่ะ
6. เขียนรูปสี่เหลี่ยมตามแบบได้อย่างมีมุมชัดเจน อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองได้แก่ กระดาษ และดินสอ
ต่อไปนะคะเป็นรูปวาดรูปตามสี่เหลี่ยมนี้ จะให้ผู้ปกครองเป็นคนวาดสี่เหลี่ยมแบบนี้ให้เด็กๆดูก่อนนะคะ แล้วให้เด็กๆทำตามแบบนี้ค่ะ นี่ให้เด็กๆวาดรูปแบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆวาดตามสี่เหลี่ยมแบบด้านบนได้แปลว่าผ่านค่ะ
7. ร้อยวัสดุที่มีรูขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.5 เซนติเมตรได้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองได้แก่ ลูกปัดที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.5 เซนติเมตร หรือเด็กๆสามารถใช้ดอกไม้ที่หาได้ในท้องถิ่น เช่น ดอกดาวเรือง ดอกรัก เป็นต้น ตัวอย่างการทำกิจกรรมค่ะ พัฒนาการด้านร่างกายของเด็กปฐมวัย อายุ 3-6 ขวบ เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การเลี้ยงดูในช่วงนี้จึงมีผลต่อคุณภาพของการเจริญเติบโต ความแข็งแรงของร่างกาย การเคลื่อนไหวและการทรงตัว หากครูและผู้ปกครองที่ดูแลเด็กมีความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาการ การเลี้ยงดู และการประเมินพัฒนาการที่เหมาะสม เด็กจะสามารถพัฒนาความสามารถของตนเองได้อย่างเต็มที่และเต็มศักยภาพ ขอขอบคุณผู้รับชมทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ